สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ช่องล็อกกี้อินดี้สายจวดครับสำหรับคลิปนี้ก็ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ เรียบร้อยเรียบร้อยนะ <coughs> เรียบร้อยนะครับ จม ขึ้นไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธี เขาทำอะไรกัน นะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีดีดครับจะบอกวิธีดีด ต้องดีดครับอย่างนี้ต้องดีด โอ้ยดีดเอามันขึ้นอยู่นี่
มันบ่ขึ้นอะไรเนี่ย
บอดีดให้ฟ้าไทยยันไหมวะเนี่ย ให้ฟ้าไทยมันถีบไหมถีบส่งไหม แมน
ว่าลาก
เจ้าตั้งลำมาตรงๆ
ผมว่าลากแค่ก็ไปยังไง
เจ้าตั้งลำไหมตั้งลำมาตรงๆ
ขึ้นเข้าไป
เดี๋ยว เข้ามา เดี๋ยวลองใส่วิธีนี้ก่อน ว่าเจ้าเข้าไปมันถึงฝาท้ายผมสิที่ไอ้ฝาท้ายมันยันบ่แม่น เจ้าถอยออกไปเลยเจ้าเอาเขามาซื้อนี่
เอาเนี่ยขวานลงไปทำ
ฮะ
มันขึ้นไหนมันลม เดี๋ยวบอกเจ้า
โอ้ยมันถีบมันก็ไปแล้วนี่มันขึ้นแล้วนี่
ไปนั่นอะไรเนี่ยนี่
มันลงไปลองแล้ว
ฝาท้ายเจ้ามันยันนี่บ่ มันว่ายกขึ้นมีแต่ล้อลอยขึ้นเด้ต้องให้ฝาท้ายมันยันแล้วเจ้าก็ใส่เกียร์ส่งรถไปนำ
ก็หนามาลงหลงไปหลัง
เออมันลงตะหลังมันไปอยู่แล้ว ถอยดิถอยมาซื้อนี่ ถอยมาซื้อนี่เอามาซื้อนี่ มาก่อน เดี๋ยวมานี่นะวิธีผมนี่มาก่อนกันนี่ ปึ๊บ ไปขึ้นด้ามเจ้าไปนี่พ่ออย่าเบรกสุด กดลงกดผ่านถ่ายลงไปขึ้นด้าม พ่อเออนี่ละ
ต่อยต้องขอเจองานเนี่ย
ไม่ขึ้นครับพี่น้องเจ้าเดิมเจ้าเก่าครับ <laughs>
บ่ต้องไปมันออกก่อน
ไป
ขึ้นไป
ลงดำมันถึงลงหัวไง
ลงแซงมัน
ค่อยๆลงเอา
ได้กี่ทุกวัน
อ๋อแล้วก็อยาก
<laughs> ตะกี้ก็พยายาม มารถ
มันลงห้อยตัวนั้นก็แม่นบ่
ว่าครับมัน
เดี๋ยว
สองคันบ่ติด
เฮาไถจังซี่เฮาต้องเกตปาดหนานไว้นำ กระสัน รถมันลงห้อยล่องไถมันบ่ได้
จมแล้ว
ครับ นี่
มายุ่งมันแล้วเต้าไปลงถึงข้างก็เบิดแล้ว ไปเลย
ลงดำแล้วก็เบือนขึ้น
คนละว่าข้างนั้น
ข้างนั้นมันบ่ลง เออ เออ เดี๋ยวรถไถส่งกัน นี่ครับ งานนี้มีเฮครับมีเฮ ยัดไป ไปไป ไป วู้ เดี๋ยว เจ้าโยกถอยมันไปอยู่บ่ นี่ครับ
ของแท้เจ้าเก่า
เจ้าเก่าเจ้าเดิม ไปพี่จะลงมายังล่ะ
ว่าสิมาลากเพื่อนนี่นะลากบ่ได้หรอกมันแตกเบิดอ่ะ
พี่มันดึงได้อยู่กันเจ้าหันหัวมาทางนี้ ดึงเรามาทางนี้ ฮะ ดึงไปเลยเบี่ยงออกไปเลยนะ พอถ้าขึ้นได้ก็เบี่ยงออกไปเลย ครับ มาดูกันครับจะขึ้นไหมครับพี่น้อง เอ้ย ไปไปไป เอ้ยจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปก่อนไปก่อน ฮะ
โอ้ข้างหน้าออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาครับมาดูกันครับจะขึ้นไหมรอบนี้ เอ้ย เรียบร้อยครับ เอ้ย โว้ย เรียบร้อยครับขึ้นแล้วครับ นี่ เจ้ายันมานะ ช่วยชีวิต ยันมา45ครับฮะ
ยันมาไม่แห้ง
โอ้กับตัวใหญ่เนาะ เพิ่งแน่พุ่นอ่ะ ตัวใหญ่เว้ย <laughs> เอาไก่ย่างครับไก่ย่าง ไก่ย่างครับไก่ย่าง ยกยก ยกเลย ไป เดี๋ยวนะ <laughs> ไก่ย่างครับไก่ย่าง ควรกุบเตียบพี่น้อง ไปแล้วครับ <laughs> โอ้แรงครับแรงแรง แรงจริงครับนี่ ชนทีเดียวเลย คุณพ่อใหญ่คุณ นี่ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้แรงดีจริงยันมาเนี่ย เดี๋ยวต้องโบกตาชัยก่อนครับ มาแล้วมาแล้ว มามามา มามา มามา เอายาวเลยยาวเลย มามา อีกอีกอีก อีกอีก พอพอยก เอาไป นี่ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปถอยดินมาเทนะ นี่ครับไปแล้วต้องถอยเอานะครับ ไม่ถอยไม่ได้ ถอยยาวเลยทางเข้านู่น รถจอดอยู่นู่นครับ นี่ อันนี้พื้นที่ก็ เต็มแล้วครับแล้วก็เททำทางไปนู่นไม่รู้จะได้สักเท่าไหร่ครับ นี่ครับผม <laughs> บนใหญ่เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ